อยากให้เนี่ยเปิดประตูระบายน้ำเข้าไปตามทุ่งนะที่ว่าเป็นนาที่ว่าเขาเกี่ยวยังไม่เกี่ยวข้าวกันเนี่ยแต่เขาก็ว่ายังเกี่ยวข้าวกันไม่หมด จะเปิดให้วันที่15 กันยาอะไรเงี้ย ก็ตั้งแต่น้ำท่วมขึ้นมานี่แหละก็จะเป็นเดือนแล้ว มันก็ตะขาบมันป่องอะไรมันก็มีมันก็หนีน้ำอะไรมามันก็งูเงยเนี่ยมันก็มีมั่งแหละ
การพัฒนาไม่มีนะมันไม่มีเลยตั้งแต่เป็นมาเนี่ยไม่มีการกระจายข่าวไม่มีข้อมูลลูกบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยเบื้องต้นก่อน นะ สองการพัฒนาเนี่ยพระเจ้าเนี่ยเดือดร้อนหมดว่าจะทำ ไม่ทำว่าจะทำไม่ทำ เบื้องต้นน่ะอยากให้ช่วยริมน้ำก่อน เพราะริมน้ำเดือดร้อนมากอย่างผมเนี่ยติดเลย ทุกวันนี้ต้องใช้เรือ พระเจ้าเขาบิณฑบาตเนี่ยลำบากมาก